สองดังมากเหรออุ้ยฉันมีนะ ออกปกติเนาะงวดนี้ออกปกติเพราะว่างวดที่แล้วออกสัญจรอะออกเลขหามออกเลขซ้ำออกแปลกๆนะคะ ปกติเนาะออกตามปกติออกที่ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใช่ไหมออกที่อะไรนะสลากออกที่ออกไม่มีสัญจรโอเค งั้นงวดนี้แนวทางน่าจะไม่ไม่มีไม่มีเลขหาม นะคะแต่เจวิเคราะห์เลขหามไม่เป็นเลย อ่ะทุกคนลิงก์ลิงก์ที่เจนุให้ทุกคนเข้าไปนะคะให้เข้าไปรอแนวทาง ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้ไหมคะออกที่กองสลากโอเค ได้เจ งวดนี้อะไรดังเจ็ดหกใช่ปะ โอ้ย งวดนี้อะไรดังเจ็ดหกใช่ไหม ที่ทุกคนบอกที่ที่เจ๊เห็นทุกคนพิมพ์มาเจ็ดหกใช่ไหมดัง อะไรดังอ่ะถ้าเจ๊จะตัดตัดออกถ้าสมมติเจ็ดหกดัง จะตัดออก เลขอะไรดังวะ เดี๋ยวรอทุกคนพิมพ์มาก่อนไม่มีเลขอะไรดังของวันนี้ โอ้ยหูอื้อ อ่าลิงก์ด้านล่างแล้วกดไปเพื่อนแม่แม่สามเจ็ดแปดเลขดังโอเค ไม่ไม่มีเจไม่มีอยู่แล้ว นะคะสามเจ็ดแปดไม่มี หนูก็ชอบปกติค่ะไม่ชอบพิเศษ วี ไอ พี เลย เจ็ดหกเจ็ดหกกับสามเจ็ดแปดเนาะที่ดังโอเคสามเจ็ดแปดอุ้ยสามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดสาม สามเจ็ดแปด เทน เทน หกเจ็ดดังอ่ะไม่มีเจไม่มีหกเจ็ดรอด สูตรสูตรไม่ได้เด่นหกเจ็ดนะคะ แต่มีเด่นหกแต่ว่าไม่ไม่ได้มีเจาะหกเจ็ดโอเคไม่มี หนึ่งเก้าเหลือบาทละหกสิบหนึ่งเก้าเจไม่มีในสูตรด้วยอ่ะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลย ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีโอเคงั้นเจรู้แล้วว่าสามเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดกับเจ็ดหกดังที่ทุกคนพูดถึงเยอะที่สุดสามเจ็ดแปดกับเจ็ดหกดังโอเคเจนุกไม่มีจ้าไม่มีจ้าไม่มีจ้าไม่มีนะ โอเคงวดนี้เจไม่ได้มีสามเจ็ดแปด อย่ามีหกสองมีค่ะอันนี้พูดตรงๆว่ามีเพราะเจเด่นหก หกสองหกสามเนี่ยน่าจะมีแน่ๆแต่ว่าเจไม่ได้เน้นให้แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเน้นของเจ นะคะมันไม่ใช่ตัวเน้นเอาแบบนี้ที่เจเห็นทุกคนพิมพ์มาเยอะที่สุดคือหกเจ็ด กับสามเจ็ดแปดเจนุกไม่มีจ้าไม่มีจ้ะ สามเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดเลข เลขไม้เอกดังอ๋ออาจารย์ไม้เอกไม่เจไม่มีไม่มีนะคะงวดนี้ไม่ไม่ตรงค่ะนะงวดที่แล้วหลายคนบอกเจนุกเลขตรงกับอาจารย์ไม้เอกงวดนี้ไม่มีค่ะ นะคะมันเป็นเรื่องปกตินะคะบางทีเลขอาจจะมีชนกันบ้างนะคะ บางทีสูตรเจ๊ก็คำนวณได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเลขนี้งวดนี้ไม่มีไม่มีชน แล้วก็ไม่มีตรงกับอาจารย์ไม้เอกนะคะเออเพราะว่า งวดที่แล้วอะ เลขเจ๊ตรงชนเหมือนเหมือนเลขคล้ายๆกันเลขคล้ายๆกับอาจารย์ไม้เอกนะคะเลขคล้ายๆกันหมดเลยนะคะหลายคนอยู่ด้วยไม่ใช่เจ๊นุ๊กคนเดียวนะคะทุกคนเลขมีสิทธิ์ที่จะคล้ายกันได้นะคะแต่ว่า งวดนี้งวดนี้ไม่ไม่ไม่ได้ตรงนะคะถ้าทุกคนพิมพ์มาว่า สามเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดไม่มีเลขเจ็ดงวดนี้เจ๊ไม่มีเจ็ดหกไม่มีเจ็ดแปดแล้วก็ไม่มีสามเจ็ดแปดนะคะแต่ว่าสูตรเด่นหกนะคะแต่ว่าไม่มีตัวเจาะเจ็ดหก นะคะมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดทุกคนเลขอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะคะบางทีเราวิเคราะห์ได้ตัวนี้เราชอบตัวนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะตรงจะเหมือนกันได้ นะคะเออแต่ว่างวดนี้เจนุกเด่นหกนะแต่ว่างวดนี้เจนุกเด่นหกนะคะ นี่เดี๋ยวขึ้นแมวนาฬิกาให้หน่อยดิอยู่หน้าโต๊ะข้างแปลง ลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนใครเข้ากลุ่มฟรีได้ไหม เอาแบบนี้ลิงก์ที่เจนุกให้ทุกคนเข้า เข้าไปรอแนวทางตัวเน้นรัฐบาลไทยเดี๋ยวคืนนี้เจ๊ขอวิเคราะห์ วิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ วิเคราะห์เดี๋ยวเจ๊ขอวิเคราะห์ก่อนนะ เบิ้ลเนาะไม่ชอบเจ๊เป็นคนที่ไม่ชอบเลขเบิ้ล เลขหามก็ไม่ชอบ เลขเบิ้ลก็ไม่ชอบค่ะ สวัสดีคุณพี่แบงคอกค่ะ ไม่มีนะอ่ะทุกคนใครยังไม่ได้เข้าลิงก์ด้านล่างกดเข้ามาได้เลยนะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้เจนุกทีนะคะเดี๋ยวเจนุกลงเลขให้ นะคะแม่แม่ทุกคนจ๋าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างที่เจนุกกดให้เลย ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ ลิงก์ด้านล่างนะคะแต่งวดนี้เจนุกไม่มี หกเจ็ด แต่เด่นหก แต่ห้าหกอ่ะคิดดูนะห้าหกคือสวยมาก ห้าหกคือสวยนะ เจนุกสวยขึ้นนะครับขอบคุณค่ะนานๆนี้จะมีนานๆทีจะมีผู้ชายมาชมเจนุกนะ ปกติมีแต่ผู้หญิง เขินถ้าเวลาผู้ชายชมมันจะเขินเขินแบบเขินไม่ไหว อ่ะลิงก์ด้านล่างนะคะกดเพิ่มเพื่อนได้เลย นะคะเข้าไปรอตัวเน้นรัฐบาลไทยเจนุกงวดนี้ก่อนเดี๋ยวเลขมาเดี๋ยวเจ๊ลงให้นะคะใครยังไม่กดเข้าเข้าได้เลยค่ะด่วนเลยค่ะแม่แม่ด่วนเลยค่ะแม่แม่ด่วนเลยค่ะแม่แม่ด่วนเลยค่ะ ผมชอบสามหกเจ็ด หกเจ็ดหกสามสวยนะแต่เจ๊ไม่มีหกเจ็ดอ่ะ คุณพี่อำนาจ อาริงด้านล่างใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีรีบกดเข้าได้เลยตอนนี้ทันคือทันนะไม่ทันคือวันหลังเลยนะ ไม่ทันคือวันหลังเลยนะไม่ทันเอาเป็นวันหลังเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะไปซื้อของใช้เข้าบ้านหน่อยนะคะห้าห้าห้าหกชนไหมเอกอีกเหรอ อ้าวก็เมื่อกี้พิมพ์มาไม่มีห้าหกนี่ สมัครเป็นคนรู้ใจได้ไหมครับได้สิคะได้หมดเลยค่ะแค่ขอเป็นผู้ชายอะไรก็ได้เป็นคนรู้ใจเจนุกได้หมดเลยแค่เป็นผู้ชายพอ งวดก่อนให้สองแปดออกแปดสามใช่เจนุกจำได้ป่าวว่าเจนุกเน้นแปดสองมากเพราะว่าไม่คิดว่าแปดสามจะมาออกอีกทุกคนงวดที่แล้วใครจำที่เจนุกเน้นให้ไหมเจนุกชอบแปดสองมาก จำได้ไหมทุกคนเจ๊เจ็บเจ๊เจ็บแบบเหมือนโดนผัวทิ้งอ่ะ แบบหกเก้าไม่เข้าตาเลยห้าหกชนไหมเอกอ้าว ชนหนอห้าหกสรุปชนหนอเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาว่าสามเจ็ดแปดเจ็ดหก เจ็ดแปด สรุปห้าหกมีอีกเหรอ ห้าหกไม่รู้นะห้าหกมีโอกาสถ้าสมมติทุกคนพิมพ์มาว่าห้าหกชนกับอาจารย์ไม่เอก เจนุกน่าจะมีด้วยแต่ว่า ก็ไม่อาจจะก็ไม่รู้นะแต่ว่า เออทุกคนเอาแบบนี้ช่าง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 เอาแบบนี้ทุกคนจำได้ไหมงวดที่แล้วเจนุนเจนุกอ่ะเน้นแปดสองให้ เจนุกเน้นแปดสองให้ใช่ไหม แล้วมันออกแปดสามเพราะว่ามั่นใจมากว่าแปดสองต้องมาเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะออกเลขซ้ำกันนะคะฉันก็ไม่ได้ทันคิดแปดสามแล้วก็แปดสามอีกนะคะแบบ แต่แปดสามเป็นอะไรที่ออกบ่อยมากเนาะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าก็สวยตลอดค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะผู้ชายชมอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมชอบมีผู้ชายมาชม เออ นะคะ อ่ะลิงก์ด้านล่างแม่ขออีกสิบคนอีกสิบคนนะกดลิงก์ด้านล่างขอแนวทางแม่แม่ฟังหนูอีกรอบหนึ่งแม่จ๋าคุณแม่มายุราหรือแม่แม่ทุกคนฟังหนูอีกรอบหนึ่งนะลิงก์ที่เจนุกให้กดเข้า ลิงก์ที่เจนุกให้กดเข้าเจนุกให้เข้าไปรอแนวทางแนวทางเจนุกยังไม่มาเจนุกยังวิเคราะห์อยู่แต่ว่าตอนนี้เจ๊เคาะได้หก หกเจนุกเด่นมากเจ๊มีผัวยังครับเจ๊โสดค่ะอันนี้ต้องบอกตรงนะผู้ชายคุณพี่ ทาวัชชัยเจนุกโสดสนิทโสดซิง